สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูแกงเลียงปลาทูครับ เมนูง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ครับ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ นะครับ ผักก็จะมีบวบนะครับ ใบแมงลักนะครับ ฟักทองนะครับ น้ำเต้านะครับ และเห็ดนะครับ เห็ดเราจะใช้เห็ดอะไรก็ได้นะครับ ส่วนวัตถุดิบที่ใช้โขลกเครื่องแกงนะครับ มีกระชายนะครับ หอมแดงนะครับ พริกแดงจินดานะครับ กะปิครับ ต้องเป็นกะปิอย่างดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือเนื้อปลาทูครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือขั้นตอนการโขลกพริกแกงคือกระชายนะครับ เทลงไป หอมแดงนะครับ เทลงไป พริกแดงจินดานะครับ เทลงไป กะปินะครับ ต้องเป็นกะปิเคยอย่างดีนะครับ เทลงไปนะครับ เราจะโขลกเครื่องที่เราใส่ไปนะครับ เราไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเนื้อปลาทูมาใส่นะครับ ครับนำเนื้อปลาทูที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปในครกเลยครับ แล้วก็โขลกครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ทีนี้โขลกไปเรื่อยๆ เป็นเครื่องแกงกับเนื้อปลาทูที่เราโขลกในครกครับ สูตรของผมนะครับ จะโขลกพอหยาบๆนะครับ จะไม่ละเอียด อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เปิดแก๊ส เติมน้ำลงไป โอเคครับ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้เทลงไป เราก็คนเลยครับ พอคนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เริ่มจากใส่ผักครับ ฟักทองครับ ใส่ลงไป น้ำเต้านะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยบวบครับ ใส่ลงไป ต่อไปครับ เห็ดที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไป ใส่ผักครบแล้วครับ ปิดฝาหม้อไว้นะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วเราค่อยใส่ใบแมงลักครับ เปิดฝาหม้อครับ เดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ใบแมงลักลงไปเลยครับ ที่เราเตรียมไว้นะ ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ก็คน ใส่เยอะก็หอมนะครับ ผักมีประโยชน์นะครับ สูตรนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ โอ้ยเดือดเลยครับ เห็นไหมครับ ผักสดๆเลยครับ โอ้ยหอม หอมไหมครับท่านผู้ชม สูตรของผมจะโขลกไม่ละเอียดนะครับ โขลกพอหยาบๆ สดให้โล่ง มาครับ กินข้าวกัน เมนูนี้ใครๆก็ทำได้ครับ